CMG Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 88 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอนขงเบ้งเคี่ยวศึก ครั้นรุ่งขึ้นปีใหม่โจจินจึงกราบทูลพระเจ้าโจยอยขอกองทัพยกไปตีเมืองเสฉวนพระเจ้าโจยอยจึงตั้งให้โจจินเป็นแม่ทัพฝ่ายขวาสุมาอี้เป็นฝ่ายซ้าย ถือพลทหาร 14,000 ยกไปทางด่านเกียมโกะ และจะไปตีเมืองฮันตงม้าใช้จึงเอาเนื้อความแจ้งแก่ขงเบ้งขงเบ้งทราบดังนั้นก็ให้หาเตียวหงีกับอองเป่งเข้ามาสั่งว่า ท่านคุมทหาร1,000ยกไปตั้งตำบลตันฉองรับทัพสุมาอี้ไว้ อองเป๋งกับเตียวหงีจึงว่ามหาอุปราชจะให้พลข้าพเจ้าทั้งสองไปแต่1,100นี้ที่ไหนจะต่อสู้สุมาอี้ได้จะมิเสียการไปหรือ ขงเบ้งจึงว่า ท่านอย่าวิตกเลยเราให้ทหารท่านไปแต่น้อยเช่นนี้ด้วยเราพิเคราะห์ดูในอากาศเห็นดาวฤกษ์มีรัศมีหม่นหมองนักในเดือนนี้จะมีฝนหาใหญ่ตกเป็นหลายวัน เราเห็นว่ากองทัพสุมาอี้จะล่วงแดนเข้ามามิได้ด้วยน้ำป่าจะหนักมาท่วมทหารสุมาอี้ก็จะกลับไปเองเราจึงให้ทหารท่านไปแต่น้อยอองเป๋งเตียวหงีก็มีความยินดีคำนับแล้วก็ยกทหารไปฝ่ายสุมาอี้และโจจินครั้นยกทัพมาถึงตำบลตันฉองแล้วก็ต้องประสบกับอุทกภัยอย่างแสนสาหัส พระเจ้าโจยอยจึงให้มีหนังสือสั่งให้สุมาอี้และโจจินยกทัพกลับ ฝ่ายขงเบ้งเมื่อทราบว่าทัพของสุมาอี้ถอยทัพไปเช่นนี้แล้วจึงสั่งให้ผู้ถือหนังสือเร่งไปบอกกับอองเป๋งเตียวหงีว่าอย่าให้ยกทหารตามไปเลย เมื่อขงเบ้งสั่งผู้ถือหนังสือเช่นนี้แล้วก็ให้อุยเอียนเตียวหงีเตาเขงตันเซ็กคุมทหารยกไปทางกีกก แล้วให้มาใต้อองเป๋งเตียวเอ็กม้าตงคุมทหารไปตั้งตำบลจำกก กำหนดให้ออกพร้อมกันณเขากีสารครั้นจัดแจงนายทัพในกองให้ยกไปแล้วก็ตั้งให้กวนหินเลียวหัวเป็นกองหน้าขงเบ้งจึงยกทหารเป็นทัพหลวงไป ฝ่ายสุมาอี้จึงว่ากับโจจินว่าขงเบ้งมิได้ยกทหารตามเรามาเพราะเหตุว่ากลัวเราจะซุ่มทหารไว้และขงเบ้งคงจะลอบยกทหารไปตั้งที่เขากีสาร โจจินจึงว่าเราไม่เห็นด้วยสุมาอี้จึงว่าท่านมิเชื่อก็ขอให้แยกกองทัพไปคนละทางเถิดท่านจงไปรักษาจำก๊กด้านตะวันตกข้าพเจ้าจะไปรักษากีก๊กทิศตะวันออกถ้าใน10 วันกองทัพขงเบ้งไม่ยกมาข้าพเจ้าจะไปคำนับท่านถึงค่ายขอให้ท่านเอาแป้งทาหน้าข้าพเจ้าเสีย แล้วเอาเสื้อผู้หญิงใส่ประจานให้ได้อายแก่ทหารทั้งปวงเถิดโจจินจึงว่าถ้าขงเบ้งยกทหารมาเหมือนปากท่านว่าเราก็จะเอาปั้นเน่งหยกกับม้าดีที่พระเจ้าโจยอยประทานเรานั้นให้แก่ท่าน สุมาอี้กับโจจินสัญญากันแล้วต่างคนก็ต่างยกทหารแยกไป อุยเอียนเตียวหงีเตาเขงตันเซ็ก พร้อมทั้งทหารเมืองเสฉวนซึ่งยกทัพไปทางกีกก ทำการรบโดยประมาทในตัวของสุมาอี้จนต้องสูญเสียทหารและเครื่องสัตราจนต้องถอยทัพกลับไปแต่ทางด่านจำก๊กนั้นโจจินประมาทมิได้ตรวจตรารักษาและตระเตรียมทหารทั้งปวงเพราะมิได้เชื่อคำสุมาอี้ สำคัญว่าถึงกำหนด10 วันแล้วก็จะทำประจานสุมาอี้ตามซึ่งสัญญากันไว้ด้วยเหตุที่โจจินประมาทเช่นนี้กองทัพของขงเบ้งจึงสามารถตีค่ายของโจจินแตกโจจินจวนตัวเข้า ก็รบหักกองทัพเมืองเสฉวนออกไปกับทหาร50 คนพอพบกองทัพสุมาอี้ยกมาช่วยสุมาอี้ก็รับเอาตัวโจจินมาค่ายที่กีกก แล้วสุมาอี้ก็ยกกองทัพจากกีกกไปตั้งรับกองทัพของขงเบ้งณแม่น้ำอุยโหเมื่อโจจินต้องแตกทัพเสียค่ายเช่นนี้แล้ว ก็รู้สึกละอายใจจนเป็นไข้ป่วยหนักลงสุมาอี้ครั้นจะยกทหารกลับมาเมืองก็กลัวทหารทั้งปวงจะเสียน้ำใจจึงได้แต่ตั้งทัพรออยู่ฝ่ายขงเบ้งเมื่อแจ้งว่าโจจินป่วยอยู่ดังนั้นมหาอุปราชแห่งเมืองเสฉวนก็ส่งหนังสือไปเยาะเย้ยโจจินและโจจินแจ้งในหนังสือของขงเบ้งดังนั้นก็โกรธหนักโรคซึ่งป่วยก็กำเริบหนักขึ้นจนถึงแก่ความตายในเวลากลางคืนวันนั้นสุมาอี้ครั้นแจ้งว่าโจจินตายแล้วก็จัดการส่งศพไปจัดการตามประเพณีที่เมืองลกเอียง พระเจ้าโจยอยก็มีหนังสือเร่งให้สุมาอี้ทำการรบพุ่งเอาชัยชนะแก่ขงเบ้งให้จงได้ สุมาอี้แจ้งในหนังสือรับสั่งแล้วก็เตรียมพลทหารทั้งปวง จึงให้คนถือหนังสือไปบอกแก่ขงเบ้งกำหนดว่าเวลาพรุ่งนี้ให้ยกพลทหารออกรบกันขงเบ้งแจ้งดังนั้นจึงว่าบัดนี้ชรอยโจจินตายแล้วสุมาอี้จึงใช้ให้คนถือหนังสือมาทารบด้วยเรา ครั้นเวลาค่ำก็เรียกเกียงอุยกับกวนหินเข้ามากระซิบสั่งเป็นความลับเกียงอุยกับกวนหินรับคำแล้วก็ยกทหารไปแต่ในเวลากลางคืน ครั้นรุ่งเช้าขงเบ้งก็ยกทหารออกจากค่ายกีสารสิ้นมาถึงริมแม่น้ำอุยโหทำเลที่กลางทุ่งขงเบ้งกับสุมาอี้ตั้งเป็นขบวนทัพเป็นพยุหะต่อสู้กันสุมาอี้ได้ให้ไต้เหลียงเตียวฮองงักหลิมคุมทหาร300ยกเข้าตีกระบวนทัพแบบพยุหะของขงเบ้งครั้นทหารทั้งสามนำทัพเข้าไปอยู่ในพยุหะของขงเบ้งแล้ว ขงเบ้งก็ให้ทหารกลับพยุหะเสียในทันใด ทหารสุมาอี้จึงโดนล้อมอยู่ภายในแล้วถูกทหารขงเบ้งก็จับมัดเอาตัวไปสิ้นจากนั้นขงเบ้งก็ให้ทหารเปลื้องเอาเสื้อหมวกไว้กับม้าแล้วให้เอาดินหม้อทาหน้าเสียทุกคนโดยสั่งว่าท่านกลับไปบอกสุมาอี้นายท่านเถิดว่าให้ไปศึกษาเล่าเรียนอาจารย์ที่ดีเสียก่อนจึงมาสู้กับเราว่าแล้วก็ปล่อยให้กลับไป ครั้นสุมาอี้ทราบเช่นนี้ก็โกรธจึงให้ยกทหารออกจากค่ายแล้วก็คุมทหารหนุนออกมา กวนหินตั้งซุ่มอยู่ข้างหลังได้ทีก็ยกทหารโห่ร้องตีเข้ามา สุมาอี้จึงแยกทหารออกตีด้านหลังฝ่ายกองทัพของขงเบ้งก็ตีกระทบหน้าเข้าไปเกียงอุยก็ตีกระหนาบข้างขวาเป็นสามด้าน ระดมรบเป็นอลหม่าน ทหารสุมาอี้เข้าอยู่กลางต้องอาวุธรอบตัวล้มตายเป็นอันมากสุมาอี้เห็นเหลือกำลังสู้มิได้ทหารตายประมาณส่วนหนึ่งก็รบหักออกมาได้ พาทหารข้ามฟากหนีไปตั้งค่ายทิศตะวันตก ตั้งแต่วันนั้นมาสุมาอี้ก็ตั้งมั่นมิได้ออกรบพุ่ง ฝ่ายขงเบ้งครั้นได้ชัยชนะแก่สุมาอี้แล้วก็ให้เลิกทัพกลับมาตั้งอยู่ณเขากีสาร พอลิเงียมใช้ให้กีอันคุมเสบียงมาส่งพ้นกำหนดไป10 วัน ขงเบ้งจึงให้ทหารเอาตัวไปตี80 ทีกีอันก็มีความเจ็บแค้นนัก ครั้นเวลากลางคืนก็หลบหนีไปเข้าด้วยสุมาอี้สุมาอี้จึงว่ากับกีอันว่าท่านจงกลับไปเมืองเสฉวนแล้วประโคมข่าวว่าขงเบ้งคิดขบฏจะจับพระเจ้าเล่าเซียนฆ่าเสียพระเจ้าเล่าเซียนก็จะมิไว้ใจขงเบ้งดีร้ายจะมีตราให้หากองทัพเลิกกลับไปถ้าท่านทำได้ชะนี้เราจะทูลพระเจ้าโจยอยตามความชอบให้ตั้งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ กีอันได้ฟังดังนั้นก็รับคำสุมาอี้แล้วรีบกลับไปเมืองเสฉวนทำการดังนั้นพระเจ้าเล่าเซียนก็ตกใจสำคัญว่าจริงจึงให้มีตราไปหากองทัพขงเบ้งกลับมาครั้นขงเบ้งแจ้งดังนั้นก็ถอนใจจึงสั่งให้ทหารเตรียมตัวถอยทัพกลับเมืองเสฉวนเกียงอุยจึงถามว่ามหาอุปราชจะล่าทัพไปครั้งนี้ถ้าสุมาอี้รู้ยกทหารตามมารบพุ่งจะคิดประการใด ขงเบ้งจึงว่าท่านอย่าวิตกเลยเราจะยกทหารเดินเป็น5 กองถ้าไปพักอยู่ที่ใด เราจะให้ทำเตาไฟเพิ่มขึ้นให้มากขึ้นทุกวันสุมาอี้ก็จะสงสัยอยู่เมื่อขงเบ้งทำอุบายเช่นนี้สุมาอี้ก็ไม่กล้าที่จะนำทัพติดตามโจมตีขงเบ้งไปครั้นอยู่มา3 วันชาวบ้านก็มาบอกกับสุมาอี้ว่าขงเบ้งล่าทัพไปนั้นแกล้งทำเตาเพลิงไว้ให้เห็นว่ามีทหารมาเพิ่มเติมมาก สุมาอี้แจ้งดังนั้นก็ทอดใจใหญ่แล้วว่าตัวเรามีปัญญาน้อยซึ่งจะทำศึกไปเบื้องหน้านั้นยากที่จะประมาณกลศึกของขงเบ้งได้สุมาอี้ก็ให้ยกทหารกลับมาเมืองลกเอียง เมื่อขงเบ้งกลับมาเมืองเสฉวนก็บำรุงรักษาทหารจนมีกำลังแล้วขงเบ้งก็คุมทหาร10,000ยกกองทัพไปจากเมืองเสฉวน ฝ่ายพระเจ้าโจยอยเมื่อทราบว่าขงเบ้งยกทัพมาตั้งอยู่ที่เขากีสารแล้วพระเจ้าโจยอยก็ให้สุมาอี้นำทัพไปรับทัพของขงเบ้งสุมาอี้ก็ถวายบังคมลาออกจากเมืองลกเอียง พอมาใช้มาบอกสุมาอี้ว่าขงเบ้งให้อองเป๋งเตียวหงีกองหน้ายกมาทางเกียมก๊กก่อนและทางนั้นมาบรรจบกันณเขากีสารแล้วขงเบ้งจะยกกองหนุนมาสุมาอี้แจ้งดังนั้นจึงว่าแก่เตียวคับว่าซึ่งขงเบ้งยกมาทางเกียมโกะนั้นหวังจะให้ทหารลอบเกี่ยวข้าวโพดสาลีณแดนเมืองหลงเส ท่านเร่งยกไปตั้งสกัดอยู่ณเขากีสาร เรากับโจฉุยจะบรรจบยกไปป้องกันเมืองหลงเสไว้มิให้ทหารขงเบ้งเกี่ยวข้าวโพดสาลีได้ เตียวคับรับคำสุมาอี้แล้วก็คุมทหาร 40,000 ยกไปตั้งอยู่ณเขากีสาร สุมาอี้ก็ยกไปบรรจบกับโกฉุยตั้งอยู่ณแดนเมืองหลงเส ฝ่ายคงเบ้งเมื่อยกมาถึงเขากีสารก็ให้ตั้งค่ายมั่นไว้ครั้นเห็นกองทัพเมืองลกเอียงยกมาก็คิดว่าจะออกรบพุ่ง ทว่าบัดนี้เสบียงในกองทัพเรานั้นขัดสนจึงให้อองเป๋งเตียวหงีอยู่รักษาค่าย คงเบ้งก็พาเกียงอุย อุยเอียนกับทหารเป็นอันมากยกลัดไปถึงเมืองโลเซียกีนอเจ้าเมืองโลเซียเมื่อแจ้งว่าคงเบ้งยกมาคิดเกรงก็ออกมาคำนับรับเข้าไปในเมืองคงเบ้งจึงถามกีนอว่าตำบลใดข้าวโพดสาลีมีชุม กีนอก็บอกว่าแดนเมืองหลงเสนั้นข้าวโพดสาลีสุกเป็นอันมากคงเบ้งแจ้งดังนั้นก็มีความยินดีจึงให้เตียวเอ็กม้าตงอยู่รักษาเมืองโลเสียแล้วคงเบ้งก็คุมทหารยกไปหวังจะเกี่ยวข้าวโพดสาลีณแดนเมืองหลงเส แต่ทว่าในขณะนั้นทหารกองหน้าก็เอาเนื้อความมาแจ้งว่า สุมาอี้คุมทหารมาตั้งป้องกันอยู่ณแดนเมืองหลงเส คงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงว่า สุมาอี้นั้นล่วงรู้ความคิดเราจึงยกมาป้องกันข้าวโพดสาลีไว้ เมื่อสุมาอี้รู้ทันในความคิดของคงเบ้งเช่นนี้แล้ว มหาอุปราชแห่งเมืองเสฉวนจึงต้องทำกลอุบายโดยการใช้เครื่องของภูตผีปีศาจมาหลอกล่อให้สุมาอี้และบรรดาทหารของฝ่ายวุยก๊กหวาดกลัว สุมาอี้จึงพาทหารทั้งปวงหนีเข้าไปในเมืองหลงเส คงเบ้งเห็นดังนั้นก็สั่งให้ทหาร 30,000 เกี่ยวข้าวโพดสาลีอยู่2 วันครั้นได้เป็นอันมากก็พากันกลับไปเมืองโลเสีย เมื่อสุมาอี้รู้ว่าตนเองถูกคงเบ้งทำอุบายหลอกลวงเช่นนี้ก็ทอดใจใหญ่แล้วว่า คงเบ้งทำการครั้งนี้ดังเทพดามาช่วยเหลือความคิดเราจะอย่างรู้ถึงพอโกฉุยยกมาถึงสุมาอี้ก็เล่าเนื้อความให้โกฉุยฟังทุกประการ โกฉุยจึงว่าคงเบ้งทำได้แต่ท่านไม่ทันรู้เมื่อรู้ชนี้แล้วจะกลัวอะไรเล่า บัดนี้ข้าพเจ้าแจ้งว่าคงเบ้งสารวนให้ทหารนวดข้าวอยู่ในเมืองโลเสียขอให้ท่านแยกทหารออกเป็นสองกองตีกระหนาบเข้าไป ก็จะจับคงเบ้งได้โดยง่าย สุมาอี้เห็นชอบด้วยจึงจัดแจงทหารออกเป็นสองกองแล้วยกไปจากเมืองหลงเส เมื่อสุมาอี้ยกทัพมาถึงเมืองโลเสียก็ขับทหารให้ล้อมเมืองไว้ ครั้นเวลายามเศษสุมาอี้ก็สั่งให้ทหารโห่ร้องแล้วเคลื่อนพลเข้าโจมตีเมืองโลเสีย เหล่าทหารบนกำแพงเมืองก็รบพุ่งป้องกันไว้เป็นสามารถ ฝ่ายขงเบ้งเห็นได้ทีก็จุดประทัดขึ้นทหารซึ่งตนเองสั่งให้ซุ่มอยู่นอกเมืองทั้งสี่ทิศ ก็ตีกระหนาบเข้ามา เหล่าทหารในเมืองโลเสียนั้นก็เปิดประตูออกมาไล่ฆ่าฟันทหารซูมาอี้ล้มตายเป็นอันมาก กองทัพของซูมาอี้ก็แตกกระจายไป ครั้นพอถึงเวลาเช้าขงเบ้งจึงให้เกียงอุย อุยเอียน ม้าตง ม้าใต้ ตั้งค่ายอยู่นอกเมืองทั้งสี่ด้าน หวังจะป้องกันข้าศึก ฝ่ายซูมาอี้ก็ตั้งค่ายรวบรวมกำลังพลอยู่ที่เนินเขาแห่งหนึ่ง แล้วได้ทหารจากเมืองเลียงจิ๋วและเลงจิ๋วมาเป็นกำลังทหารเพิ่มเติม แต่ซูมาอี้กับขงเบ้งก็ตั้งทัพสู้รบกันอยู่เช่นนั้น หาได้แพ้หรือชนะกันไม่ อยู่มาวันหนึ่ง พอม้าใช้เอาหนังสือของลิเงียม ซึ่งลวงว่าสั่งมาให้ขงเบ้ง ขงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็ตกใจ อ่านดูเป็นใจความว่า ข้าพเจ้าลิเงียม แจ้งกิตติศัพท์ว่า ซุนกวนให้หนังสือไปถึงพระเจ้าโจยอยว่า ให้ยกกองทัพบรรจบกัน จะมาตีเอาเมืองเสฉวน พระเจ้าโจยอยให้มีหนังสือตอบไปว่า ให้ซุนกวนยกทัพไปทำการก่อน พระเจ้าโจยอยจึงจะยกหนุนไป บัดนี้ทัพซุนกวนนั้นยังสงบอยู่ ข้าพเจ้าจะไว้ใจแก่ข้าศึกไม่ได้ จึงบอกมาให้แจ้ง ขงเบ้งเห็นในหนังสือดังนั้นก็ตกใจเป็นอันมาก จึงสั่งให้ถอยทัพกลับเมืองเสฉวน ฝ่ายซูมาอี้เมื่อเห็นว่าขงเบ้งถอยทัพกลับไปเช่นนี้ ก็สั่งให้เตียวคับนำกำลังทหารติดตามไปโจมตีกองทัพของขงเบ้ง แต่ท่านมหาอุปราชแห่งเมืองเสฉวนก็ซุ่มกำลังทหารไว้ที่ซอกเขาแห่งหนึ่ง ครั้นเตียวคับยกกำลังมาถึง จึงถูกซุ่มโจมตี จนกระทั่งเสียชีวิตอยู่ที่ซอกเขาแห่งนี้ ส่วนซูมาอี้เมื่อได้รับแจ้งว่าเตียวคับเสียชีวิตแล้ว ก็สั่งให้เลิกกองทัพกลับมาเมืองลกเอียง และพระเจ้าโจยอยก็สั่งให้นำศพของเตียวคับกลับมาฝังไว้ที่เมืองลกเอียง ศึกครั้งนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับ และท้ายที่สุด เตียวคับก็ต้องจบชีวิตลง ใน EP หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้าง ติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ